สวัสดีค่ะ ปี 68 แล้ว หลายๆคนก็อยากจะมาไหว้ ขอพรเทพศักดิ์สิทธิ์กันทั่วหน้า แก้ปีชงทำบุญที่วัดมังกรกมลาวาสนะคะ หรือวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ โดยนั่งรถ MRT มาที่สถานีวัดมังกรเลยนะคะ พอออกมาแล้วเนี่ย เราอย่างงงนะ ให้เลี้ยวขวา มาถึงวัดมังกรแล้ว ให้เราซื้อชุดไหว้ข้างหน้าเลยนะคะ เขาจะขายเตรียมไว้ให้เลยชุดละ 200 บาทเท่านั้น ส้มนี้ถ้าใครได้เอากลับไปถือว่าเป็นมงคลมากเลยนะคะ เอาล่ะ เมื่อครบแล้ว เราก็เดินทางกันเข้าไปเลย นี่ทางเข้า เขาได้ปรับปรุงแล้วนะคะในปี 68 นะ เดินตรงเข้าไปเลยตามเส้นสีเหลืองนี้เลยนะคะ เราก็เข้าไปซื้อชุดสะเดาะเคราะห์ชุดละ 100 บาทเท่านั้นเองนะคะ เราก็เข้าแถว พอซื้อมาได้แล้ว เราก็มาเขียนใบฝากดวง ถ้าใครมาครั้งแรกก็จะมีตารางเทียบให้นะคะ เขียนชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด และเวลาตกฟาก ถ้าใครจำไม่ได้ให้เขียนคำว่าดีนะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้ว ให้เรานำใบฝากดวงเดินตามเส้นสีแดงไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่หลงแน่นอนแม้จะคนเยอะเพราะว่าทางวัดเขาได้จัดทำเส้นทางไว้ให้อย่างดีเลย เกือบหลงแล้วตามเส้นสีแดงเท่านั้นนะคะ และแล้วเราก็มาถึงแล้ว มีคนรับฝากดวงด้วยนะคะ เขาจะรับมาเป็นปึกแล้วก็ตั้งวิดีโอให้ผู้ที่เขาฝากมา เมื่อเรามายืนอยู่จุดนี้ถวายของเรียบร้อยแล้วเราก็กล่าวคำอธิษฐานตามใบที่ฝากดวงที่ให้มานะคะ แล้วก็ใช้ปัดตัวตั้งแต่หัวถึงเท้า 13 ครั้งนะคะ เมื่อทำทุกอย่างครบทุกขั้นตอนเสร็จแล้วเราก็นำใบฝากดวงไปวางไว้ที่ด้านหลังนะคะ โดยจะมีการเผารวมกันปลายปีนะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธี หากใครที่ยังไม่ใช่ปีชงก็สามารถไปไหว้ เสริมดวงชะตากันได้นะคะ เพียงเท่านี้ เราก็มีความสุข ในจิตใจแล้ว